สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกังหันลมสีทองมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นนะคะ เบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ สามสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดทั้งสองด้านนะคะ ให้ปลายริบบิ้นเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ ทั้งสี่เส้นมารวมให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะ ที่ความยาวเก้าเซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปค่ะ พับเสร็จแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับเส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เราจับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองลงไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดผ่านนะคะ เส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดผ่านมานะคะ ทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือเราสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือเราสอดผ่านมานะคะ ทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน เราจับปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้าย สอดลงไปใต้ล่างนะคะ เส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เนี่ยค่ะ เราได้ลักษณะแบบนี้ เส้นต่อมานะคะ เส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือ เราวนปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ไปที่ซ้าย นำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานเส้นสีเหลืองค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน เราจับปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือ วนปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มานะคะ ทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ สอดลงไปที่ฐานเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นนะคะ ที่ชี้ไปทางซ้ายมือค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนี้นะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ไปทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมา จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนของเส้นค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับเส้นริบบิ้นที่ชี้ไปทางซ้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ